พี่สาจ๋าเห็นก่อนหน้านี้ให้สัมภาษณ์ว่าแบบว่าอยากจะลองเล่นแอปหาคู่เหรอ
ค่ะ อุ๊ย
ใช่ปะ
มาที่ศาลหลักเมืองเลยเหรอคะ
ได้
<laughs> ไม่คือแค่อยากรู้
ห้ามโกหกนะ
ไม่พูดจริงๆพูดจริงๆคืออยากรู้ว่าเป็นยังไงเพราะว่าคนใกล้ตัวเราก็คือแบบประสบความสำเร็จจาก
เออเออ
ทางนี้ไปใช่ค่ะก็คือมีเพื่อนมีแบบมีน้องที่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยที่เขา ได้แต่งงานจากแอปเนี้ย
จริงๆ
จริงๆค่ะจริงๆไปหลายคู่แล้วแล้วเราก็เลยมีความรู้สึกว่าอุ๊ยอยากรู้เหมือนกันนะ
เออ ได้โหลดมายัง
ไม่ได้โหลดค่ะแต่ว่าแอบไปเล่นในของเพื่อนมา
แอบไปเล่นยังไงอ่ะ
ไม่ก็คือเพื่อนน่ะเล่นอยู่แล้วเราก็อยากรู้ว่าเป็นยังไงก็เลยบอกขอดูหน่อย
เออ
ใช่
แล้วเป็นไงบ้างคะความรู้สึกที่พอได้เล่นแล้ว
ก็ยังเล่นไม่เป็นอยู่ดีค่ะก็ยังไม่
มันต้องปัดปัดปะ
เก็ตอยู่ใช่ใช่
ปัดซ้ายปัดขวาอะไรอย่างงี้ปะ
เหมือนจะแบบขึ้นมาเอ้ยเล่นใช่ไหมเล่นเองใช่ไหม
พี่ เพื่อนเล่นเพื่อนเล่น
อ๋อ ใช่ก็เหมือนแบบเออปัดปัดอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ยังไม่ค่อยเข้าใจอยู่ดีค่ะ
เออแต่อ่ะแล้วตอนนี้มันติดตรงไหนฐิสาที่แบบไม่ลองโหลดมาเล่นเป็นจริงเป็นจังดู
ติดที่ต้องใช้รูปตัวเองไงคะ <laughs> เราไม่กล้าลงว่าเป็นรูปตัวเองแล้วมันจะต้องแบบเขียนในโปรไฟล์ว่าเป็นใครอะไรยังไงใช่ไหม
เออ
แต่อย่างตอนที่อยากเล่นมันมีความรู้สึกอะไรอ่ะฐิสามันแบบเหงาหรือว่าแบบมันไม่มีคนคุยสักทีหรือยังไง
ก็จริงๆก็มันก็อาจจะมีบ้างแหละค่ะถ้าพูดตรงๆก็คงต้องมีบ้างที่แบบเออเหงาเนาะหรือว่าแบบ เอ๊ะหรือว่าอยากจะลองคุยกับใครดีไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งปกติอุ๊ยขอโทษค่ะหนูไม่ได้พังไมค์ใครนะ
เอาเลยครับได้เลยครับต่อได้เลยไม่เป็นไรครับ
<chuckles> ซึ่งปกติเราเป็นคนที่แบบเหมือนไปเจอคนยากอยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุยกับใครค่อนข้างยากอยู่แล้ว
ฐิสาแต่สวยขนาดเรานะต้องเล่นแอปเหรอ
ค่ะ ก็ยังไม่ได้ใช้ไง <laughs>
เออ
แต่ก็แนะแต่ก็บอกให้เพื่อนเล่นทุกคนเลยนะ
อ่า
เพราะว่าเพื่อนในกลุ่มก็คือกลุ่มเนี้ยเป็นอะไรกันก็ไม่รู้ขยันโสดกันมากเลย
ก็
ค่ะ
คือไม่โหลดเองแต่เดี๋ยวจะไปอาศัยของเพื่อนเล่น
ก็ดูของเพื่อนแล้วก็แบบช่วยเพื่อนปัดไป
แต่ด้วยความที่เราสวยขนาดเนี้ยมันก็ต้องมีคนเข้ามาบ้างอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยป่ะมีคนเข้ามาไหม
ค่ะ ถ้า ตั้งแต่โควิดแทบไม่ค่อยได้เจอใครเลยค่ะใช่ไม่เจอใครอยู่แล้วไม่ได้ไปไหนอยู่แล้วแล้วก็เหมือนชีวิตเราก็วนอยู่กับการทำงานในกองถ่ายซึ่งเวลาแบบเจอคนมันก็ค่อนข้างยากด้วยอะค่ะแล้วอุ๊ยโทษนะคะแล้วเหมือนแบบพอโควิดแล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่ค่อยอยากออกจากบ้านหรือว่าแบบไม่อยากไปที่ที่คนเยอะอยู่แล้วอะค่ะ
ไม่เจอใครอยู่แล้ว อันนี้แสดงว่าเรารู้สึกแล้วว่าแบบมันถึงช่วงวัยที่เราจะต้องแบบสักคนแล้วใช่ไหม
ก็ถ้าพูดจริงๆมันก็ถึงแล้วนะ <laughs> ใช่มันก็แบบเพราะอย่างน้อยก็ต้องมีการคุยกันการแบบศึกษากันก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วจะเป็นยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีอะ
แล้วคนที่แวะเวียนมาคุยคือเราไม่สนใจหรือว่ายังไงอะ
ก็ไม่ค่อยจะแวะเวียนมาเนี่ยแหละ
มันต้องแบบไหนอะฐิสาที่แบบ
ประเด็น เออ
เราได้ละแบบนี้แหละ
จริงๆ ต้องเริ่มจากคุยก่อนแหละหรือว่าต้องแบบต้องเจอก่อนหรือว่าต้องรู้ว่าเออคนเนี้ยคือใครอะไรยังไงก่อนคือถ้าแบบอยู่ๆมาแชทเลยคุยเลยจะไม่คุยอะค่ะจะเป็นคนไม่คุย
เรายากหรือเปล่า
เนาะ
แบบเข้าถึงยาก
หรือว่าดูแบบ ก็อาจจะนิดนึงนะคะก็ยอมรับว่าอาจจะนิดนึง
แต่เราชอบคนที่เขาเข้ามาหาเราก่อนใช่ไหม
อะไรนะคะ
หมายถึงว่าเราชอบคนที่เขาเข้ามาหาเราก่อนไม่ใช่เราเข้าไปหาเขา
ถ้าเราไปยังไม่เคยเข้าไปหาใคร <laughs> ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นยังไงอ๋อเหรอคะหนูต้องเปิดโลกใหม่ใช่ไหม
ต้องเริ่มแล้ว
สะอันนี้เราโสดมาทั้งหมดนานกี่ปีอะไรยังไงบ้าง
โหจำไม่ได้เลยอะ
สามสามปะสามสี่
จำไม่ได้อ่ะโอ้คุยครั้งสุดท้าย
มันนานจนจำไม่ได้
โอ้โหจำไม่ได้เลยเหรอ
<laughs> นานอยู่นะ ตั้งแต่ก่อนโควิดก็นานแล้วนะแล้วพอโควิดอีกอะไรอีกเออก็นานจริงๆค่ะนานจริง
ไอไอสเปคเราตอนเนี้ยนะตอนเนี้ยมันเปลี่ยนไปจากตอนก่อนไหมหรือว่าแบบตอนนี้เป็นยังไงบ้างสเปคเรา
ๆก
ลดส็เปคลดลงมา
ลดลงมาไหม
น่าจะลดลงไปเยอะมากเลยค่ะ
โอ้โห
<laughs> จริงปกติอะเป็น
ใช้คำว่ามาก
คนไม่ได้มีอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าก็อาจจะแบบเปิดใจ ในการคุยมากขึ้นนะคะหมายถึงว่าแต่ก่อนมันอาจจะคิดว่า ต้องคาดหวังว่าเป็นแบบนี้แบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอตอนนี้มันเราก็อาจจะโตขึ้นด้วยเข้าใจโลกมากขึ้นด้วยก็คือ คิดว่ามันจะไปแบบคาดหวังอะไร กับคนอื่นนะไม่ได้คือเราก็ต้องยอมรับที่ตัวเราเองด้วยว่าเราจะโอเคไหมหรือไม่โอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย
เราเผื่อใจกับความโสดไว้ไหมว่าเอ้ยเราอาจจะไม่มีแฟนหรืออะไรอย่างนี้หรือว่าคิดว่ายังไงฉันก็ต้องมีคู่แน่ เช็คดวงแล้วอะไรแบบนี้
อุ๊ย
มีไปขอ
ทำไมพูดตรงจังเลยอะ <laughs> ทำไมพูดตรงจังก็
มูไหมไปมูไปเบอร์อะไรบ้างไหม
จริงๆถ้าถามอะเราก็แอบมีอยากรู้บ้างเหมือนกันแต่ไม่ได้เป็นคนที่ดูบ่อยนะคะคือไม่ได้ดูนานแล้วแหละแล้วก็พอเหมือนพอได้ถามเราก็อยากรู้ไงแค่นั้นเองแต่ก็ไม่ได้คิดมากว่าถ้าเจอก็เจอถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไร
ก็เริ่มปลงๆแล้วเหมือนกัน
ก็มีนิดนึงเผื่อใจไว้
แต่ดวงเขาบอกมีคู่แน่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ
<laughs> ดวงก็บอกว่ายังมีอยู่เราก็ต้องเชื่อว่าอย่างนั้นเนาะ
เราเชื่ออย่างนั้น เอออย่าง
อืมถ้าเชื่อว่ามีก็คงมีนี่ไง
คุณพ่อคุณแม่เขาถามไหมฐิสาคุณแม่เอ้ยคุณพ่อคุณแม่น้องชายเขาถามไหมว่าแบบจริงๆแล้วมีคนคุยอยู่หรือเปล่าหรือเขาเป็นห่วงเราแค่ไหนกับเรื่องมีคู่
ค่ะ อย่างถ้าแม่ตอนเนี้ยก็จะเริ่มห่วงว่าแบบ เหมือนเวลาไปดูหรือว่าเวลาไปมูหรือไปไหว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะแบบเอออยากให้ลูกมี
อืมแม่มูเพื่อ
ใช่แม่ก็เริ่มอยากแล้วอะไรอย่างเงี้ยอย่างน้องก็จะ เจอใครก็จะ
แนะนำ
ฝากหน่อยนะ จริงๆฝากหน่อยนะหาให้พี่หน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยก็เออ
เออ
ขนาดนั้นเลยอะค่ะอืม
เออ โอเค
แต่เรา
ก็ตลกดี
ไม่เสีย self ใช่ไหมฐิสาที่แบบ
ค่ะ
ฉันสวยขนาดนี้แต่ฉันยังไม่มีแฟนเลยอ่ะ
ไม่ค่ะไม่
โอเค
โอเคครับ
โอเคค่ะ